ข่าวสารจากพระผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์มายังท่านวันนี้มีดังนี้ เราเป็นพระเจ้าผู้ใส่ใจในทุกรายละเอียด และเต็มล้นด้วยความไพบูลย์ เมื่อเจ้าวางใจให้เราดูแลชีวิตของเจ้าในทุกๆด้าน เจ้าก็จะต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าเราตอบคำอธิษฐานคำวิงวอนของเจ้าอย่างครบถ้วน ลูกเอ๋ย เรายินดีเมื่อได้ยินคำอธิษฐานของเจ้า ดังนั้น จงทูลเราในทุกเรื่อง ยิ่งเจ้าอธิษฐานมากเท่าใด เจ้าก็จะได้รับคำตอบมากเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น ความเชื่อของเจ้าก็จะเข้มแข็งขึ้น เมื่อเจ้าเห็นว่าเราตอบคำอธิษฐานแต่ละอย่างของเจ้า อย่างละเอียดละออ และแม่นยำเพียงใด เพราะเราไร้ขีดจำกัดในทุกๆทาง เจ้าจึงไม่ต้องกลัวเลยว่า เจ้าอาจกำลังขอมากเกินกำลังของเรา ลูกเอ๋ย เราคือความอุดมสมบูรณ์ จงเข้ามาหาเราด้วยใจยินดี และมีความหวังที่จะได้รับทุกสิ่งทั้งสิ้นที่เจ้าต้องการ และบางครั้งก็มากเกินกว่าที่เจ้าต้องการเสียอีก เรายินดีที่จะเทพรลงมาสู่บรรดาลูกๆที่รักของเรา จงมาหาเราด้วยมือและใจที่เปิดออก และพร้อมที่จะรับทุกสิ่งที่เราเตรียมให้แก่เจ้าเถิด ขอพระคุณความรักความเมตตาความกรุณาความโปรดปราน จงอยู่กับท่าน อาเมน